ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นรถดีเซลราง RHN เข้าเมืองกรุงนะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟสามเสนนะ และขบวนรถก็คือขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 71 ต้นทางกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีนะ ซึ่งวันนี้ขบวนรถก็ได้พ่วงรถดีเซลราง RHN มาสองคันท้ายนะครับผม เพื่อไปส่งคืนโคราชนะ ตอนนี้นะครับเครื่องกั้นถนนเสสิรินะบริเวณทางด้านทิศเหนือของสถานีสามเสนก็ลงแล้วนะครับผม อีกสักครู่นะครับเราก็จะได้เห็นขบวน 71 เนี่ยออกจากสถานีสามเสนพร้อมกับรถดีเซลราง RHN นะ ซึ่งก็ช่วยการโดยสารในช่วงปีใหม่นะครับผม ถ้า RHN มาเมืองกรุงเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะตั้งชื่อว่าอีสานหลงถิ่นนะ เนื่องจากปกติก็จะอยู่ที่อีสานนะครับผมโคราชอุบลหนองคายนะฮะ แก่งคอยก็มีนะครับผมนะ นานๆจะได้เข้ามากรุงเทพนะครับผม แต่สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็ไม่น่าจะใช่อีสานหลงถิ่นนะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นอีสานกลับถิ่นนะครับผม <laughs> กลับโคราชแล้วนะวันนี้ ตอนนี้ขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 71 ก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนอยู่นะ อ่าแล้วครับวีด เค สาม แอล เอ นะ ได้ดังขึ้นแล้วนะครับนั่นหมายความว่าขบวนรถกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูความยาวของขบวนรถนะว่าวันนี้ยาวกี่คันนะครับผม มาชมนะมาชมอีสานกลับถิ่นนะวันนี้เรามาร่วมใจกันส่ง รถดีเซลราง RHN กลับถิ่นโคราชนะ นานๆก็จะได้เห็นภาพนี้ด้วยนะภาพ RHN ในเมืองกรุงนะ ก็ค่อยๆมาอย่างนิ่มๆแล้วนะ สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอด สำหรับคันนำนะเป็นรถดีเซลราง ที เอช เอ็น หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะ ดูทรงแล้วน่าจะยาวนะขบวนวันนี้ ไปแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับอีสานกับถิ่นมาแล้วครับอีสานกับถิ่นครับ นี่ครับไฮไลท์สองตู้สุดท้ายครับ โอ้โห โอ้โหลั่นเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็คือความลั่นของรถดีเซลราง RHN นะฮะ ได้ฟังเสียงเครื่องฮะเป็นไงฮะ ก็ส่งรถดีเซลรางที่ RHN นะครับผม กลับโคราชนะฮะ ไปตัด ไปตัดระยะที่โคราชนะครับผมนะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับได้เดินทางถึงจุดหมายโดยปลอดภัยนะ นานๆก็จะได้เห็นภาพนี้นะครับผมก็บันทึกเอาไว้ให้ชมกันนะ และขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ